ฟินแลนด์ผลิตแบตเตอรี่ทรายตัวแรกของโลกที่กักเก็บความร้อนและพลังงานทดแทนได้นานหลายเดือน อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าพลังงานต่างๆถูกนำมาเปลี่ยนเป็นพลังงานหมุนเวียน เพื่อใช้ทดแทนเชื้อเพลิงแบบเดิมๆ ทรายถูกนำมาเปลี่ยนให้เป็นพลังงานความร้อนหมุนเวียนสำหรับใช้งานในครัวเรือน กลายเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับพลังงานสีเขียวในอนาคต นักวิจัยชาวฟินแลนด์จากบริษัทสตาร์ทอัพขนาดเล็ก อย่าง Polar Night Energy ได้คิดค้นแบตเตอรี่ทรายหรือ Sand Battery เครื่องแรกของโลก ที่สามารถจัดเก็บพลังงานหมุนเวียนความร้อนที่ก่อให้เกิดมลพิษน้อย ด้วยต้นทุนการผลิตที่ต่ำออกมาสู่สายตาชาวโลกได้สำเร็จแล้ว โดยแบตเตอรี่ทรายมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สี่ เมตร สูง เจ็ด เมตร และบรรจุทรายมากถึง หนึ่งร้อย ตัน ตั้งอยู่ในโรงไฟฟ้าของบริษัทพลังงานประเทศฟินแลนด์ ซึ่งเชื่อมต่อกับเครือข่ายพลังงานความร้อนในท้องถิ่นที่มีผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งหมื่น คน โดยการดึงพลังงานความร้อนกว่า ห้าร้อย องศาเซลเซียส จากแผงโซลาร์เซลล์และกังหันลม มาเก็บไว้ในถังแบตเตอรี่ทรายก่อน แทนการส่งตรงไปยังบ้านเรือนของผู้ใช้บริการ อีกหนึ่งข้อดีของเจ้าแบตเตอรี่ทรายก็คือไม่จำกัดคุณภาพของเม็ดทราย สามารถใช้เม็ดทรายทั่วไปได้ เป็นการผลิตพลังงานที่ใช้ต้นทุนต่ำ ทำได้ง่าย และไม่ต้องกังวลว่าจะขาดแคลนตัวกักเก็บพลังงานทดแทนอย่างเม็ดทราย แบตเตอรี่ทรายจึงกลายเป็นอีกหนึ่งพลังงานทางเลือกใหม่ ที่จะช่วยแก้ปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อม และทำให้โลกของเราอยู่ได้นานขึ้นกว่าเดิม
Fulcrum Engineering to the future.